Hello student, welcome by teacher รุ่งทิพย์สุนารัตน์วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กันค่ะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ Welcome back to learn online. Okay, are you ready? Let's go. หน่วยนี้เราจะเรียนกันเรื่อง part of your body. Parts of your body ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ เราไปเรียนกันเลย คำแรกนักเรียนจะเห็นว่าเป็นใบหน้านะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า face F A C E face ใบหน้า face ใบหน้า คำที่สอง E Y E I ตา ตา E Y E นักเรียนสะกดตามคุณครูเลยนะคะ F A C E face face ใบหน้า E Y E I eye ตา นะคะ ต่อไป N O S E nose จมูก N O S E nose จมูก Next คำต่อไปนะคะ E A R ear ear หู E A R ear ear อีกครั้งหนึ่งนะคะ nose nose ear ear ต่อไปเลยนะคะ M O U T H mouth mouth ปาก M O U T H mouth mouth ปาก คำต่อไปนะคะ C H E E K cheek cheek แก้ม cheek แก้ม C H E E K คำต่อไปนะคะ H E A D head ศีรษะ head ศีรษะ H E A D head ศีรษะ คำต่อไปนะคะ H A I R H A I R hair hair ผมนะคะ คำต่อไปนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ N E C K neck neck N E C K neck คอนะคะ ทีนี้กิจกรรมต่อไปเราจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ว่า T H T O U C H touch แปลว่าแตะหรือสัมผัส ถ้าครูสั่งบอก touch your nose นักเรียนก็สัมผัสที่จมูกนะคะ touch your cheek นักเรียนก็จับที่แก้ม พร้อมยังคะ Are you ready? Let's go. Touch your nose. Touch your nose. โอเค Good job. ต่อไป touch your cheek. Touch touch your cheek นักเรียนก็จับแก้มนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกกัน ทีนี้คุณครูจะสั่งแล้วนักเรียนก็สัมผัส โดยที่คุณครูจะไม่ทำให้ดูนะคะ พร้อมยังคะ คำแรก touch your mouth. Touch your mouth. ทำได้หรือเปล่าเอ่ย ต่อไป touch your eyes. Touch your eyes. ต่อไป touch your ears. มีกี่หูจับให้หมดเลยนะคะ Touch your ears. ประโยคที่สี่ touch your neck. Touch your neck. และสุดท้าย touch your head. Touch your head. ทำกันได้หรือเปล่าคะ มาดูเฉลยกันเลยว่าเราจะสัมผัสกันถูกไหม ไปพร้อมกันเลยนะคะ พร้อมกับพูดพูดภาษาอังกฤษตามคุณครูด้วย คำที่หนึ่ง touch your mouth นี่นะคะ ต่อไป touch your eyes สองตาเลยนะคะ eye เติม s ต่อไป touch your ears สองหูเหมือนกันนะคะ ต่อไป touch your neck คอค่ะ touch your head นี่นะคะ เก่งมากเลย ต่อไปเราจะทำกิจกรรมนะคะ เป็นงานที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนเป็นแบบฝึกหัด worksheet แบบฝึกหัดนะคะ ก็คือจากจากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้ว เราจะจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพ โดยนักเรียนจะต้องเขียนเลขหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมรอบภาษาอังกฤษลงไปนะคะ แล้วเราก็วาดอวัยวะทั้งหมดด้านขวามือ ก็คือมีตา จมูก ใบหน้า ทุกอย่างที่อยู่ในด้านขวามือ พอนักเรียนวาดเสร็จแล้ว นักเรียนก็โยงเส้นจับคู่กัน ลงสมุดเพื่อส่งคุณครูนะคะ เป็นไงคะที่ได้เรียนในวันนี้ หวังว่านักเรียนถ้าไม่เข้าใจ หรือฟังไม่ทัน นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนได้นะคะ แล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัด Have a good job หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดของเราได้ และก็ได้อวัยวะได้ครบถ้วน วันนี้คุณครูรุ่งทิพย์ขอบายก่อนนะคะ บ๊ายบาย